เรื่องย่อละครเรื่องแรงชัง ในสมัยรัชกาลที่ 5 อาณาจักรสยามมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับจีนแผ่นดินใหญ่ จึงมีพ่อค้าชาวจีนเดินทางเข้ามายังสยามเป็นจำนวนมาก ชงชาง บุตรชายเพียงคนเดียวของเฒ่าแก่เฟยหลง มักติดตามผู้เป็นพ่อมาพบคุณหลวงนฤบดินทร์จนได้สนิทสนมกับเนื้อนาง ลูกสาวของคุณหลวง เมื่อคุณหลวงได้เลื่อนเป็นคุณพระ และเฒ่าแก่เฟยหลงได้เป็นข้าหบดี จึงคิดยกเนื้อนางให้กับชงชาง แต่คุณหญิงแจ่มจันทร์ภรรยาของคุณพระไม่เห็นด้วย ลำดวนบ่าวรับใช้ได้ยุแยงคุณหญิง ให้นรอินทร์พี่ชายของเนื้อนาง และศักดาลูกชายของพระยาศรีหราช กับคุณหญิงเด่นล่าไปฆ่าชงชาง แต่เหตุการณ์กลับแปรเปลี่ยน เมื่อชงชางป้องกันตัวจนพลั้งมือฆ่านรอินทร์และคุณพระพลั้งมือฆ่าข้าหบดีหลง แล้วสั่งคนตามล่าชงชางเพื่อล้างแค้นให้ลูกชาย ความรักของชงชางและเนื้อนางจึงต้องขาดสะบั้น ชงชางไปหลบอยู่ที่บ้านญาติของน้อยที่ชื่อหอม ซึ่งตอนแรกไม่ได้เต็มใจนักแต่เมื่อชงชางช่วยหอมจากการโดนงูกัดทำให้หอมประทับใจ ทั้งคู่ต้องหนีกระเซาะกระเซิงจากการตามล่าของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปอยู่ที่ชุมพร ที่นั่นความรักของคนทั้งสองได้ก่อเกิดขึ้น จนทั้งสองตัดสินใจอยู่กินกันเป็นผัวเมีย ชงชางได้เปลี่ยนชื่อเป็นชาญ และให้กำเนิดลูกชายชื่อหาน ในขณะที่เนื้อนางก็ได้แต่งงานกับศักดาและมีลูกสาวชื่อเอื้องฟ้า จนวันหนึ่งชาญได้ช่วยพระยาบริบันขุนนางใหญ่แห่งเมืองชุมพรให้รอดพ้นจากโจรป่า พญาปริบันรู้ว่าชาญเคยมีเรื่องกับคุณพระนฤบดินทร์เช่นเดียวกับตน ทั้งสองจึงร่วมกันแก้แค้นด้วยการเปิดโปงการฉ้อฉลและรับสวยทำให้พระยาศรีหราชกับพระยานฤบดินทร์ต้องโทษฟันคอริบเรือน จำจันถูกจับตัวไป ส่วนศักดาต้องพาเนื้อนางและเอื้องฟ้าเร่ร่อนไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ในขณะที่เนื้อนางตกอับ ชาญกลับได้เลื่อนยศเป็นคุณพระชาญวานิชและกลายเป็นที่ปรึกษาคนสำคัญของพระยาโชติกราชเศรษฐี และหอมกลายเป็นคุณหญิงหอมนวลผู้แสนใจดี 12 ปีผ่านไปหานและเอื้องฟ้าเติบโตเป็นหนุ่มสาวและได้มาพบกันโดยบังเอิญ ทั้งคู่เกิดรักแรกพบ แต่ความรักของพวกเขากลับถูกขัดขวาง เพราะแรงชังจากคนรุ่นพ่อรุ่นแม่ทำให้สองตระกูลจองเวรกันไปไม่จบสิ้นแล้วแรงรักของหานและเอื้องฟ้าจะลบล้างแรงชังที่คนรุ่นพ่อมีต่อกันหรือไม่ การอโหสิกรรมจะสามารถปลดปล่อยคนทั้งสองตระกูลได้ทันเวลา หรือความรักของพวกเขาจะต้องกลายเป็นโศกนาฏกรรมอันแสนเศร้าไปตลอดกาล ติดตามละครเรื่องแรงชัง ทางช่อง Workpoint